สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกัน สี่ทุ่มนะคะ คือวันอังคาร หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเราสองคนเช่นเคยเลยค่ะ คุณแพน ณทิประดา และดิฉัน แนส ที่กำพรค่ะ
วันนี้บรรยากาศการลงทุนในตลาดโซนเอเชียรวมไปถึงบ้านเรานะคะคึกคักสดใสเลยทีเดียวละค่ะ หลังจากที่ทางด้านของมีการระบุนะคะบอกว่าทางด้านของจีนเนี่ยเตรียมมาตรการต่างๆ เพื่อที่จะเร่งฟื้นความเชื่อมั่น ต่อทิศทางเสถียรภาพตลาดหุ้น ถึงขนาดว่าผู้นำนะคะประธานาธิบดีของจีนเองออกโรงมาเลยนะคะ รายละเอียดนำมาฝากกันในวันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ และพูดถึงจีนเองต้องจับตาไปที่ความสัมพันธ์กับทางสหรัฐด้วยนะคะ เพราะว่าล่าสุดทางสหรัฐเองก็จะเยือนจีนอย่างเป็นทางการด้วย ถามว่าคุยเรื่องอะไรกันรอบนี้จะจับตาไปที่เรื่องของการคุยกับมาตรการของรัฐบาลจีนเพราะจีนเนี่ยที่ผ่านมาจะเห็นว่ามีการอุดหนุนเงินลงไปในอุตสาหกรรมต่างๆ
อืม ค่ะ
หวังให้เติบโต แต่ถ้าอุดหนุนมากไป มันจะเป็นการลดการแข่งขันทางการค้าหรือเปล่าหรือทำให้สินค้าล้นตลาดหรือไม่เห็นว่าเรื่องนี้ละค่ะ
ค่ะ อ่า
ต้องจับตากันต่อค่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะรายละเอียดมาฝากกันค่ะ
ค่ะ แน่นอนนะคะว่าช่วงที่ผ่านมาจีนพยายามนะคะที่จะเป็นโรงงานนะคะของโลกนะคะ ดังนั้นภาพดังกล่าวก็อาจจะส่งผลกระทบละค่ะต่อเรื่องของการค้าระหว่างประเทศ เรามาดูกันที่เรื่องแรกก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่ารายการของเราจับตาการเกี่ยวกับสถานการณ์การลงทุนมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดหุ้นจีนนะคะ ที่ปรับตัวทรุดตัวลงต่ำที่สุดในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมาในช่วงของปลายเดือนมกราคมในช่วงเวลานี้เนี่ยทางด้านของท่านผู้นำจีนเองคุณสี จิ้นผิงนะคะ หรือแม้กระทั่งหน่วยงานต่างๆ พยายามที่จะออกมาตรการต่างๆ เพื่อพลิกฟื้นความเชื่อมั่น แล้วก็เร่งสร้างเสถียรภาพให้ตลาดหุ้นนั้นกลับคืนมาโดยเร็วละค่ะ โดยมีรายงานนะคะระบุบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาตลาดหุ้นจีนมีเม็ดเงินไหลออกสูงถึง เจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวค่ะ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานโดยอ้างอิงแหล่งข่าวระบุบอกว่าประธานาธิบดีสี จิ้นผิงของจีนเตรียมมีการบรรยายสรุปนะคะ รับฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานกำกับดูแลของจีนที่เกี่ยวข้องกับแวดวงตลาดเงิน หารืออย่างเร่งด่วนดูแลตลาดหุ้นที่ทรุดตัวลงอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาค่ะ หลังจากที่มีแรงกดดันเพิ่มขึ้น มาตรการต่างๆที่ออกไปก่อนหน้านี้ไม่สามารถพลิกฟื้นความเชื่อมั่นนักลงทุนได้นะคะ จนกระทั่งแตะระดับที่เรียกว่าต่ำที่สุดในรอบ ห้า ปีและเม็ดเงินลงทุนไหลออกจากตลาดหุ้นจีนและฮ่องกงนับตั้งแต่ทำจุดสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไหลออกไปแล้วกว่า เจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ล่าสุดคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์จีนนะคะ หรือว่า เอส ซี อาร์ ซี ระบุบอกว่า จะสนับสนุนให้บริษัทเซ็นทรัลฮุยจินอินเวสเมนต์หรือว่าเซ็นทรัลฮุยจินเข้าซื้อกองทุน อี ที เอฟ และซื้อหุ้นในตลาดมากขึ้น สนับสนุนการลงทุนภายในประเทศ โดยบริษัทนี้นะคะเป็นบริษัทด้านการลงทุนของรัฐบาลจีน และพร้อมด้วยนะคะทางด้านของ ซี เอส อาร์ ซี จะสนับสนุนกองทุนของภาครัฐ กองทุนภาคเอกชน บริษัทหลักทรัพย์ กองทุนประกันสังคม สถาบันด้านประกันต่างๆ ให้มีการดูแลการลงทุน และสามารถลงทุนอย่างในตลาดได้คล่องตัวมากขึ้น นอกเหนือจากนี้ค่ะ แหล่งข่าวยังระบุอีกว่าสัปดาห์นี้เจ้าหน้าที่จีนได้ออกมาตรการควบคุมบริษัทโบรกเกอร์หลายแห่งนะคะ ที่ทำธุรกรรมสวอปข้ามพรมแดนกับลูกค้า มีการจำกัดช่องทางการขาย short ในตลาดหุ้นฮ่องกง และก็มีการระบุด้วยนะคะว่าให้บริษัทที่เป็นบริษัทต่างชาติ หรือว่ามีการซื้อขายหุ้นจีนกับบริษัทที่อยู่ในต่างประเทศ ปรับลด position การลงทุน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการห้ามขายนะคะ โดยสิ้นเชิงค่ะ
จับตากันต่อไปนะคะรวมถึงคาดหวังกันด้วยว่ารัฐบาลจีนจะงัดมาตรการอะไรเป็นยาแรงในการฟื้นความเชื่อมั่นดึงเม็ดเงินกลับสู่ตลาดหุ้นตลาดทุนในจีนได้นะคะและพูดถึงจีนค่ะสังเกตไหมคะว่าช่วงที่ผ่านมาเราจะได้รายงานข่าวว่าจีนเนี่ยกลายเป็นผู้นำเรื่องของอี
ค่ะ
วี หรือว่ายานยนต์ไฟฟ้าส่วนหนึ่งการที่ อี วี จีนเนี่ยขายดีเพราะว่าราคาไม่ค่อยแพงนักเนื่องจากรัฐบาลจีนมีการอุดหนุนในเรื่องนี้และเรื่องนี้ล่ะค่ะกลายเป็นประเด็นสำคัญเพราะว่าล่าสุดการทำงานของคณะทำงานของประธานาธิบดีโจไบเดนเตรียมส่งเลยค่ะส่งกระทรวงการคลังไปห้าคนเลยนะจะไปเยือนจีนอย่างเป็นทางการจะคุยเรื่องของการทำงานของรัฐบาลจีนในการอุดหนุนสินค้าต่างๆว่าการที่คุณอุดหนุนนั้นทำให้สินค้าล้นตลาดหรือเปล่านะคะแล้วก็ทำให้การแข่งขันการค้านั้นอาจจะไม่เป็นธรรมค่ะ
ค่ะ
โดยเรื่องนี้ทางสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี ค่ะรายงานบอกว่าคณะทำงานของนายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐจะส่งคณะตัวแทนเจ้าหน้าที่อาวุโสของกระทรวงการคลังนะคะส่งไปถึงห้าคนค่ะนำโดยนายเจแชมโบผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการคลังฝ่ายกิจการระหว่างประเทศนะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคณะทำงานด้านเศรษฐกิจระหว่างสหรัฐกับจีนค่ะจะไปจีนนะคะระหว่างวันที่ ห้าถึงหก กุมภาพันธ์นี้เพื่อหารือด้านเศรษฐกิจเกี่ยวกับมาตรการอุดหนุนของรัฐบาลจีนซึ่งสหรัฐมองว่าเรื่องนี้นำไปสู่การผลิตสินค้ามากเกินไปจนอาจล้นตลาดโลกได้โดยอุตสาหกรรมนะคะที่รับผลกระทบจากกรณีดังกล่าวนะคะรวมไปถึงธุรกิจยานพาหนะไฟฟ้าหรือว่า อี วี ค่ะซึ่งเป็นภาคส่วนที่คณะทำงานของนายไบเดนกำลังพยายามกระตุ้นการพัฒนาในสหรัฐโดยมาตรการอุดหนุนทางภาษีของรัฐบาลพร้อมกับหารือครอบคลุมหัวข้อต่างๆนะคะตั้งแต่แนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐและจีนการคัดกรองการลงทุนเพื่อความมั่นคงของชาติและโอกาสในความร่วมมือด้านการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศรวมไปถึงการช่วยเหลือในการบรรเทาภาระหนี้ของประเทศยากจนค่ะ ซึ่งการหารือในครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นระหว่างที่คณะทำงานของนายไบเดนกำลังดำเนินการทบทวนอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับอัตราภาษีศุลกากรของสหรัฐที่บังคับใช้ตั้งแต่ในสมัยของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งกำหนดเรียกเก็บจากสินค้าที่นำเข้าจากจีนรวมมูลค่าหลายแสนล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะทั้งนี้การหารือดังกล่าวก็ถือว่าเป็นการพบปะกันครั้งที่สามแล้วนะคะนับตั้งแต่ที่นางเจเน็ตเยลเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐและนายเหอลี่เฟิงรองนายกของจีนนะคะได้ร่วมกันจัดตั้งคณะทำงานด้านเศรษฐกิจระหว่างสหรัฐและจีนพร้อมกับคณะทำงานด้านการเงินระหว่างสหรัฐและจีนเมื่อกันยายนปีที่แล้วค่ะ
เป็นสิ่งที่ต้องจับตานะคะ เพราะว่าทางด้านของภาคธุรกิจของสหรัฐอเมริกาเองก็ค่อนข้างกังวลใจนะคะ เกี่ยวกับการทำธุรกิจกับจีน หรือแม้กระทั่งผู้ที่เป็นลงทุนนะคะ นักลงทุนในจีนเองก็กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของเงื่อนไขสงครามการค้าที่อาจจะประทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วยแหละค่ะ ไปติดตามกันต่อนะคะ เรื่องราวของญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่านะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่น่าสนใจนะคะ ในด้านการลงทุน ช่วงที่ผ่านมามีทศวรรษที่ขาดหายไปนะคะ ภาพของการเติบโตนี่ดูนิ่งไป แต่ว่ามาในช่วงเวลานี้ ทิศทางของการลงทุนนั้นดึงดูดเม็ดเงินลงทุนมากยิ่งขึ้น และอาจจะเข้ามาสู่ช่วงเวลาสำคัญในการปรับเปลี่ยนนโยบายการลงทุนที่ก่อนหน้านี้เอื้อต่อการลงทุน นั่นก็คือเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยให้อยู่ในระดับปกตินั่นเองค่ะสัญญาณต่างๆเหล่านี้ดูผ่านอะไรบ้าง ดูผ่านเรื่องของค่าจ้างค่ะ ล่าสุดนะคะ ญี่ปุ่นนั้นมีการเปิดเผยว่าค่าจ้างที่แท้จริงเพิ่มขึ้นไม่ทันเงินเฟ้อ ถึงแม้ว่าจะมีการจูงใจให้หลายบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะ ทยอยปรับขึ้นค่าจ้างก็ตาม รัฐบาลญี่ปุ่นเปิดเผยว่าค่าจ้างที่แท้จริงของญี่ปุ่นนั้นปรับตัวลดลง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นการปรับตัวลดลงติดต่อกันเป็นปีที่สอง และเป็นการปรับตัวที่เพิ่มขึ้นไม่ทันเงินเฟ้อสำนักข่าวเกียวโดรายงานนะคะบอกว่าค่าจ้างที่แท้จริงเนี่ยปรับตัวลดลงในปีที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าทางด้านของคุณฟูมิโอะคิชิดะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นจะเรียกร้องอย่างต่อเนื่องให้บริษัทเอกชนต่างๆปรับขึ้นค่าจ้างเพื่อเอาชนะเงินเฟ้อให้ได้ ปรากฏว่าค่าจ้างที่แท้จริงของปีที่แล้วปรับตัวลงมากสุดนับตั้งแต่มีการปรับลดลง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งในเวลานั้นมีการปรับขึ้นภาษีการบริโภคจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนธันวาคมของปีที่ผ่านมา ค่าจ้างที่แท้จริงปรับลดลง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า และเป็นการปรับลดลงติดต่อกันเป็นเดือนต่อเนื่องที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ กระทรวงสาธารณสุขแรงงานและสวัสดิการญี่ปุ่นนั้นระบุเบื้องต้นว่า ค่าจ้างที่เป็นตัวเงินหรือว่ารายได้เงินสดเฉลี่ยต่อพนักงานหนึ่งคน รวมถึงค่าจ้างพื้นฐานและค่าจ้างทำงานล่วงเวลา ปรับขึ้น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สามแสน สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบเก้า เยน หรือ สองพันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน เป็นการปรับขึ้นติดต่อกันเป็นปีที่สาม แต่การปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องนี้มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะชดเชยอัตราเงินเฟ้อที่เร่งตัวสูงขึ้นค่ะ โดยระบุนะคะบอกว่าถึงแม้บริษัทรายใหญ่ของญี่ปุ่นปรับขึ้นค่าจ้างเฉลี่ย สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมา เป็นการปรับขึ้นครั้งใหญ่สุดในรอบ สามสิบเอ็ด ปีก็ตาม รายได้ที่แท้จริงปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ แม้ว่าบริษัทรายใหญ่ของญี่ปุ่นปรับขึ้นค่าจ้างโดยเฉลี่ยในปีที่ผ่านมา สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ปรับขึ้นครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สามสิบเอ็ด ปีนะคะ แต่มันก็ไม่เพียงพอค่ะ เพราะว่าบริษัทขนาดเล็กนั้นที่มีการจ้างงานเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของญี่ปุ่นไม่ได้ปรับขึ้นค่าจ้างตามมาค่ะ
ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการลงทุนขนาดใหญ่ของแต่ละประเทศกันบ้างค่ะ และแน่นอนนะคะยุคนี้อะไรๆก็ต้อง เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์เพราะเป็นเมกะเทรนด์ที่ทรงอำนาจมากๆด้วยนะคะ ล่าสุดไปดูที่อังกฤษเลยค่ะ อังกฤษบอกว่าเตรียมที่จะลงทุนกว่าร้อยล้านปอนด์เลยนะคะ ที่จะวิจัยแล้วก็ควบคุมเรื่องของ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์นี่แหละค่ะโดยอังกฤษเปิดเผยนะคะว่าจะลงทุนกว่าร้อยล้านปอนด์หรือว่าคิดเป็นเงินกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ เพื่อเปิดตัวศูนย์กลางการวิจัยด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ โดยจะเปิดศูนย์ใหม่ถึง เก้า แห่งนะคะ และฝึกอบรมหน่วยงานกำกับดูแลเกี่ยวกับเทคโนโลยีดังกล่าว ซึ่งรัฐมนตรีกระทรวงเทคโนโลยี มิเชล โดเนแลนนะคะบอกว่า เอ ไอ กำลังก้าวหน้าอย่างรวดเร็วแต่เราก็ได้แสดงให้เห็นว่ามนุษย์นั้นสามารถก้าวได้เร็วพอๆกันค่ะ ซึ่งรัฐบาลอังกฤษระบุนะคะว่าเงินทุนเกือบ เก้าสิบ ล้านปอนด์จะถูกส่งไปยังศูนย์การวิจัย ซึ่งจะมุ่งเน้นการใช้ เอ ไอ ในด้านต่างๆนะคะ อย่างเช่น สาธารณสุข เคมี และคณิตศาสตร์ รวมถึงผนึกกำลังกับสหรัฐในด้าน เอ ไอ ที่มีความรับผิดชอบ ส่วนเงินอีก สิบ ล้านปอนด์ค่ะ จะช่วยให้หน่วยงานกำกับดูแล สามารถจัดการกับความเสี่ยง และใช้ประโยชน์จากศักยภาพของ เอ ไอ นะคะ อย่างเช่น การพัฒนาเครื่องมือที่ใช้งานได้จริง เพื่อติดตามความเสี่ยงในภาคส่วนต่างๆ ตั้งแต่โทรคมนาคม และสาธารณสุข ตลอดจนการเงินและการศึกษาค่ะ ซึ่งทางสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานนะคะ บอกว่าอังกฤษเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระดับโลกด้านความปลอดภัยของ เอ ไอ เมื่อเดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้วค่ะ ซึ่งครั้งนั้นก็มีประเทศมากกว่า ยี่สิบห้า ประเทศเข้าร่วมการประชุม และประเทศเหล่านั้นนะคะมีการลงนามปฏิญญาแบลชลีย์นะคะ ซึ่งเน้นไปที่การระบุความกังวลที่มีร่วมกันควบคู่ไปกับการกำหนดนโยบายข้ามประเทศเพื่อลดความเสี่ยงต่างๆค่ะ
เรื่องของการดูแลความเสี่ยงและโอกาสในการพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ นะคะ กลายเป็นประเด็นสำคัญในฝากฝั่งยุโรปแล้วค่ะ บางส่วนก็กังวลใจเกี่ยวกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าจะต้องเร่งพัฒนาให้เทคโนโลยี เอ ไอ นั้นสามารถทัดเทียมในนานาประเทศของโลกด้วยแหละค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามนะคะ ความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐที่น่าสนใจใน World Roundup และพักกันสักครู่วันนี้มีหุ้นนะคะที่เป็นดาวเด่นในเรื่องของการท่องเที่ยวมาฝากกันค่ะ
ราคาหุ้น NVIDIA พุ่งขึ้น สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ หกร้อยเก้าสิบสามจุดสามสอง ดอลลาร์เมื่อวานนี้ และปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเช้าวันนี้ แตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในตลาดหุ้นนิวยอร์ก หลัง Goldman Sachs ปรับเพิ่มเป้าหมายราคาหุ้น NVIDIA เนื่องจากเชื่อมั่นว่าผลประกอบการของบริษัทจะได้แรงหนุนจากความนิยมชิป ที่ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ส่งผลให้ขณะนี้มูลค่าตามราคาตลาดของ NVIDIA อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ แมคโดนัลด์และ Starbucks สองบริษัทยักษ์ใหญ่จากสหรัฐเปิดเผยว่าสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสได้ส่งผลกระทบต่อยอดขายในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยราคาหุ้นของแมคโดนัลด์ร่วงลงเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้ หลังยอดขายในตะวันออกกลางที่ชะลอตัวลง ส่งผลให้รายได้ในไตรมาส สี่ ไม่เป็นไปตามที่คาดการไว้ ขณะที่ราคาหุ้นของ Starbucks ร่วงลงราว สองเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่วันที่ สามสิบ มกราคม หลังความขัดแย้งของสงครามส่งผลกระทบต่อยอดขายในสหรัฐในช่วง สาม เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หุ้น Palantir บริษัทซอฟต์แวร์ของสหรัฐพุ่งขึ้นกว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายหลังตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กปิดทำการในวันจันทร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลังรายได้ไตรมาส สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ ขณะที่การคาดการณ์ผลประกอบการสำหรับตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใกล้เคียงกับการคาดการณ์ของตลาด Wall Street ซึ่งก่อนหน้านี้ Palantir ได้เปิดตัวแพลตฟอร์มปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ พี ส่งผลให้ Palantir ขยายตัวและเติบโตแข็งแกร่งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ช่วงนี้เรามาดูทิศทางแล้วก็มุมมองเกี่ยวกับตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะคะ และแน่นอนว่าสัปดาห์นี้ปลายสัปดาห์ก็จะเป็นบรรยากาศของเทศกาลตรุษจีน ตอนนี้การท่องเที่ยวบ้านเราค่อนข้างจะคึกคัก
ค่ะ
วันนี้เลยจัดมาให้ค่ะ หุ้นในธีมการท่องเที่ยวมีตัวไหนน่าสนใจบ้างนั้นติดตามได้เลยค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะนี่คึกคักมากเลยนะคะ เรามองปัจจัยอะไรเข้ามาสนับสนุนคะ มีแรงซื้อเข้ามาคึกคักขนาดนี้ค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าเออส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นภาพของตัวตลาดภูมิภาคนะคะ ส่วนหนึ่งที่เออก็กลับมาเป็นบวกบางส่วนนะ โดยเฉพาะในส่วนของฝั่งตลาดหุ้นเอ่อจีนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฮ่องกงเองนะคะ เพราะว่าเอ่อจากจากที่มีในเรื่องของตัวมาตรการนะคะ จากทางการจีนออกมาเรื่อยๆล่าสุดเนี่ยก็ข่าวออกมาเหมือนกันว่าจะมีมาตรการเข้าไปดูแลในเรื่องของการซื้อขายนะในตลาดหุ้นนะคะ ก็ทำให้เอ่อในส่วนของหุ้นในฝั่งของเอเชียเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมานะคะ ขณะที่ของเราเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าการกลับมาซื้อของนักลงทุนต่างชาตินะคะ ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยสร้างความคึกคักนะคะ แล้วก็ความหวังนะคะ ในเรื่องของฟันฟลอที่ไหลออกมา เอ่อปีที่แล้วแล้วก็เดือนมกราก็ยังไหลออกอยู่เนี่ยก็สร้างความหวังกลับเข้ามานะคะรวมถึงในเรื่องของตัวความหวังเกี่ยวกับภาพท่องเที่ยวนะคะที่มาดีนะคะต่อเนื่องจากไตรมาสสี่นะคะแล้วก็ตรุษจีนเองที่คิดว่าน่าจะหนุนในเรื่องของการท่องเที่ยวให้เอ่อเติบโตได้ค่อนข้างแข็งแกร่งได้เงินสะพัดนะคะในตลาดเราเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกปัจจัยที่เอ่อเป็นแรงหนุนในส่วนของหุ้นที่เกี่ยวข้องนะคะ
อือฮึ
ค่ะ
มาในช่วงเวลานี้นะคะกับโอกาสของการปรับตัวเพิ่มขึ้นในตลาดหุ้นไทยประจำเดือนกุมภาพันธ์กันสักหน่อยดีกว่าสำหรับเดือนนี้เนี่ยทางด้านของคุณชุติการนะคะกับบล.ฟิลลิปเองเรามีแนะนำธีมการลงทุนอะไรให้กับนักลงทุนไว้บ้างคะเพราะว่าวันนี้ก็จะเห็นภาพชัดนะในหลายๆธีมที่น่าสนใจในการลงทุนอยู่พอสมควรนะคะ
ค่ะก็เอ่ออย่างที่คุยไปนะคะว่าเราเห็นภาพอย่างในเรื่องของตัวท่องเที่ยวทุกคนเห็นแหละนะคะว่าโอเคมีภาพที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะสำหรับเอ่อในช่วงของต้นปีมาแบบนี้เนี่ยเราก็คิดว่าในส่วนของหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเนี่ยก็เอ่อดีทำผลงานได้ดีแล้วก็คิดว่ายังดีต่อนะคะเพราะว่าหนึ่งก็คือเดี๋ยวก็รับงบด้วยนะคะไตรมาสสี่ก็เอ่อมีพัฒนาการที่มาดีอยู่แล้วนะคะเพราะเป็น
ค่ะ
high season ไตรมาสหนึ่งก็ยัง high season ต่อฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็ถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ดีมาต่อเนื่องนะคะในเรื่องของภาพท่องเที่ยวเองนะคะเราก็มองว่าน่าจะเอ่อเล็งเล่นนะคะในส่วนของตัวหุ้นอย่างตัวท่าอากาศยานนะคะอย่างเอ
ค่ะ
โอ ที เนี่ยก็เอ่อน่าสนใจเพราะว่าราคาก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะเอ่อลงมาค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยในเรื่องของตัวภาพของตัวกำไรก็น่าจะยังเห็นเอ่อโตได้ดีนะคะทั้ง year year คิว คิว ซึ่งในส่วนของ เอ โอ ที เนี่ยอาจจะเป็นงบที่เอ่อไม่เหมือนในส่วนของตัวเอ่ออื่นๆนะคะก็จะเป็นไตรมาสหนึ่งของปีหกเจ็ดเนาะเอ่อในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ลดลงนะคะแล้วก็เพราะว่าไม่ต้องไปช่วยเหลือในเรื่องของเอ่อตัวโควิดนะคะผลกระทบจากโควิดเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ให้กับผู้ประกอบการหรือว่าในส่วนของ King Power อะไรตรงนี้ก็ลดไปนะการท่องเที่ยวดีนะคะแล้วก็เอ่อในเรื่องของมาตรการต่างๆที่ออกมาจากทางภาครัฐเนี่ยก็น่าจะหนุนในเรื่องของตัวรายได้แล้วก็กำไรของ เอ โอ ที นะคะดังนั้นเนี่ยเรายังมองว่าก็ยังมีรูมในเรื่องของการที่จะปรับขึ้นมานะหลังจากเห็นราคาเนี่ยพักอยู่พักใหญ่ๆ สามสี่ วันนี้เนี่ยมีความคึกคักนะคะแล้วก็แนวโน้มน่าจะปรับตัวขึ้นไปได้ต่อนะคะอาจจะไปโซนแถวระดับประมาณสักเอ่อหกสิบเก้าบาทนะคะตรงนั้นนะคะในเบื้องต้นน่าจะลุ้นยกขึ้นไปได้นะคะ
อืมค่ะอ่ะนี่ก็เป็นธีมที่เกี่ยวข้องกับด้านการท่องเที่ยวใช่ไหมคะช่วงนี้เนี่ยตรุษจีนก็มาคึกคักกันเลยนะคะก็น่าจะเป็นปัจจัยสนับสนุนด้วยจากเรื่องของ
ค่ะ
เอ โอ ที นะคะมีธีมอื่นๆที่มีหุ้นอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับธีมท่องเที่ยวอีกหรือเปล่าคะ
ค่ะก็จริงๆเนี่ยในส่วนของหุ้นนะคะอีกตัวหนึ่งก็ยังมองว่าในเรื่องของโรงแรมนะคะก็ได้เช่นเดียวกันเนาะสำหรับ
ค่ะ อือฮึ
ในส่วนของตัวมิ้นท์นะคะ
ค่ะ
ตัว Minor Group เนี่ยต้องบอกว่าเขามีทั้งโรงแรมเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวอาหารด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยคือทำมาดีแล้วจริงๆไตรมาสสี่ก็คิดว่าดีไตรมาสหนึ่งก็น่าจะดีต่อนะคะในเรื่องของตัวอัตราการเข้าพักนะคะก็เรียกได้ว่าระดับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะดีทั้งในส่วนของยุโรปแล้วก็ไทยที่เข้ามาเป็นแรงหนุนในแง่ของตัวกำไรที่จะออกมาสำหรับไตรมาสสี่นะคะแล้วก็เรียกได้ว่าความคึกคักนะคะของการท่องเที่ยวนะคะในส่วนของตัวกทมเนี่ยก็ค่อนข้างคึกคักนะคะมากกว่าในส่วนของตัวต่างจังหวัดนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวอาหารแน่นอนว่าอยู่ในช่วงของการเรียกว่าเฉลิมฉลองหรืออะไรทั้งหลายนะคะในช่วงนี้ก็น่าจะเป็นอีกแรงหนุนนะคะสำหรับในส่วนของตัวมิ้นเองนะคะก็ในส่วนของมิ้นเองเนี่ยจริงๆเรา มองว่าราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสี่สิบสองบาทแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าเก็งกำไรกันต่อได้นะคะก็ภาพค่อนข้างสวยงามนะยกมาได้ต่อเนื่องนะคะก็ แถวระดับประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ บาทนะคะก็น่าลุ้นได้สำหรับในส่วนของมิ้นนะคะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกับเรา Money Today กันต่อค่ะ ช่วงนี้ต้องรับเรื่องของกระแสวีซ่าฟรีกันด้วยนะคะ ระหว่างไทยจีนตอนนี้จะเห็นว่านักท่องเที่ยวกลับมาคึกคักกันแล้วค่ะ
ค่ะ
รวมถึงการยกระดับการให้บริการก็สำคัญเช่นกันนะคะ ล่าสุดค่ะกับทางธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ที่ส่งบริการ เอส ซี บี หยวน Pro Rata Forward นะคะ เป็นการหนุนธุรกรรมเรื่องของเงินหยวนธนาคารแห่งเดียวเลยค่ะ ที่ให้ผู้ประกอบการนะคะสามารถทำรายการแลกเปลี่ยนเงินล่วงหน้าผ่านระบบออนไลน์ได้เลยค่ะโดยทางด้านของคุณแพทริกปูเลีย ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ ผู้บริหารสายงานตลาดการเงินธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ บอกว่าประเทศจีนเป็นประเทศคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทยค่ะ และมีสัดส่วนการใช้เงินหยวนเพื่อการค้าอยู่ลำดับที่สี่ ส่งผลให้สกุลเงินหยวนนะคะ มีบทบาทต่อการทำการค้าของผู้ประกอบการไทยค่ะ ดังนั้นเพื่อให้บริการที่สะดวกรวดเร็วในการแลกเปลี่ยนเงินตรา และช่วยลดต้นทุนในการทำธุรกรรมนะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์จึงเปิดตัว เอส ซี บี หยวนโปรราต้า Forward เครื่องมือการบริหารอัตราแลกเปลี่ยน และลดความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนสำหรับสกุลเงินหยวน ได้เรทอัตราแลกเปลี่ยนพิเศษทุกรายการไม่มีขั้นต่ำค่ะ สามารถทำรายการผ่าน เอฟ เอ็กซ์ ออนไลน์ของธนาคารได้ ถือเป็นธนาคารพาณิชย์แห่งแรกและแห่งเดียวนะคะ ที่ให้ผู้ประกอบการสามารถทำธุรกรรมหยวนโปรราต้า Forward ได้ด้วยตนเอง ผ่านระบบออนไลน์ ตอบโจทย์การทำธุรกรรมในโลกการค้าไร้พรมแดน สอดคล้องกับกลยุทธ์ของธนาคารนะคะ Digital Bank with Human Touch ค่ะทั้งนี้นะคะ ปัจจุบันนี้ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ให้บริการ เอส ซี บี Pro Rata Forward ครอบคลุมสกุลเงินหลักได้แก่ ยู เอส ดี เอ ยู ดี ซี เอช เอฟ อี ยู อาร์ จี บี พี เจ พี วาย และ เอ็น ซี ดี ผู้ประกอบการที่ใช้บริการ เอส ซี บี Pro Rata Forward นะคะ จะได้รับค่าธรรมเนียมพิเศษ ทั้งโอนออกและรับเงินจากต่างประเทศ เมื่อทำรายการผ่าน เอส ซี บี Business Anywhere ทั้งนี้ผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจนะคะ ใช้บริการ เอส ซี บี Pro Rata Forward ติดต่อได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สี่ สี่ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งบริการนะคะที่ช่วยให้ผู้ประกอบการนั้นสามารถทำธุรกรรมทางด้านการค้านะคะกับประเทศจีน หรือว่าเป็นสกุลเงินหยวนได้สะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ไปติดตามกันต่อค่ะ เรื่องราวของการดูแลผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี กันบ้างนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของ เอส เอ็ม อี D Bank เตรียมมาตรการ สาม ลดปลดหนี้บรรเทาภาระการเงินให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ค่ะคุณนานารีรัฐปัตย์กรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือ เอส เอ็ม อี D Bank เปิดเผยว่าตามที่รัฐบาลมีนโยบายแก้ไขปัญหาหนี้ทั้งระบบให้แก่ประชาชนและผู้ประกอบการธุรกิจ ทางด้านของ เอส เอ็ม อี D Bank พร้อมให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในกลุ่มรหัส ยี่สิบเอ็ด วงเงินสินเชื่อรวมไม่เกิน สิบ ล้านบาท และเป็น เอ็น พี แอล ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประสบปัญหามาอย่างต่อเนื่อง ผ่านมาตรการ สาม ลดปลดหนี้ ทั้งลดผ่อน ลดเงินต้น ลดดอกเบี้ย เพื่อช่วยบรรเทาภาระทางการเงิน และสร้างโอกาสเริ่มต้นใหม่กลับมาเดินหน้าธุรกิจได้ดีอีกครั้ง โดยลูกหนี้รหัส ยี่สิบเอ็ด หรือว่า สองหนึ่ง นะคะ จะได้รับความช่วยเหลือเมื่อชำระตามเงื่อนไขของธนาคารหนึ่งเลยคือพักชำระหนี้เงินต้น หนึ่ง ปี โดยระหว่างพักชำระเงินต้นจะได้ลดดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ยกดอกเบี้ยผิดนัดให้ทั้งหมด และหากปิดบัญชีลดดอกเบี้ยค้างให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกันนี้ยังให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมด้านการพัฒนาผ่านโครงการ เอส เอ็ม อี D Coach จัดทีมโค้ชมืออาชีพให้คำปรึกษาและดูแลแก้ปัญหาให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี อย่างใกล้ชิด จนสามารถปรับตัวและก้าวผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ รวมถึงมีแพลตฟอร์มเสริมแกร่งธุรกิจครบวงจรเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านแพลตฟอร์ม ดี เอ็กซ์ by เอส เอ็ม อี D Bank ค่ะ
นับเป็นหนึ่งในมาตรการนะคะที่ขานรับเรื่องของวาระแห่งชาติ การแก้ไขหนี้ระบบของคนไทยนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มของ เอส เอ็ม อี นะคะที่ถือว่าเป็นภาคส่วนสำคัญในการเติบโตทางเศรษฐกิจของบ้านเราเลยค่ะ
ค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันนะคะ ในค่ำคืนวันนี้ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ